สวนหลวงร.9 สวนสาธารณะในกรุงเทพมหานครแห่งนี้สร้างขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของภาครัฐและเอกชน รวมถึงปวงชนชาวไทยทุกสาขาอาชีพ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบเมื่อปี 2530 สวนหลวงร.9 เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวกรุงเทพ อีกทั้งยังมีสวนพฤกษศาสตร์เป็นแหล่งรวบรวมพันไม้หายากไม้สมุนไพรรวมทั้งไม้ต่างประเทศ นอกจากนี้บริเวณตระพังแก้วเก็บน้ำยังถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่พักน้ำบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สถานที่แห่งหนึ่งที่สำคัญและมีความหมายต่อคนไทยอย่างยิ่งคือหอรัชมงคล ภายในจัดแสดงเรื่องราวพระราชประวัติพระราชกรณียกิจพระปรีชาสามารถในด้านต่างๆรวมถึงเครื่องใช้ส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งล้วนบอกเล่าได้ถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวไทย สวนหลวงร.9 จึงเป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดีของคนไทยต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นสวนสาธารณะอันรื่นรมมาตลอดเวลา 20 ปี